ในอัปเดตที่แล้วครับ Lucky Block แจกมาอีกแล้ว แต่รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ คือน้อยมากรอบนี้ เป็นอัปเดตชิคาโก้ปะถ้าจำไม่ผิด เป็นแมงสาบเต้นครับ นี่นี่แมงสาบหน้าตาอย่างนี้เลย <laughs> หน้าตาน่ากลัวมาก แมงสาบมีหนวดใส่หมวกทาโก้ ถึง Lucky Block จะไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเอาตัวอันนั้นเข้ามาก่อนครับ นี่แล้วก็ได้ผมได้ทีเล็กมาด้วยนะ เป็นเหมือนรถแท็กเตอร์ครับ อันนี้เป็น diamond เดี๋ยวรอดู lucky block กันได้เลย เดี๋ยวเอากองทัพ lucky block เข้ามาก่อน อ่า แต่บ้านนี้ไม่มีเหรอเนี่ย อ๋อ ผมเก็บเจ้าตัวของดูดูดุนไว้นะ อันนี้สี่ตัว แล้วก็วัวอวกาศครับสี่ตัว อ่ะ lucky block เยอะไหมเนี่ย อันนี้ก็ทั้งบ้านครับสิบอัน อันนี้ก็สิบอัน อันนี้ อันนี้แค่ อันนี้แค่ห้าอัน ก็ทั้งหมดคือยี่สิบห้าอันนะครับคุณผู้ชม ยี่สิบห้า แล้วก็บ้านผมอีก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ข้างบนล่ะมีไหมยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า น่าจะสามสิบป่ะ อ่ะ น่าจะสามสิบอันมั้งครับ เดี๋ยวผมนับพลาดตรงไหนก็คุณผู้ชมก็บอกได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเปิดจากบ้านผมก่อนแล้วกัน เอาไปอันไหนก่อนดี อันนี้ก่อนเลยแล้วกัน ติดกิจเนี่ย เปิดไป ขอ secret ได้ไหมเนี่ย secret ที่ไม่ใช่แพ้ อืม ลูกบอลครับ อ่ะ อีกอันหนึ่ง อันนี้ เปิดไป ได้อะไร หกเจ็ดไหม โอ้ ปลาปักเป้า โอ้ หลอกหลอนผมจังเลยนะปลาปักเป้าเนี่ย อันต่อมาเท่าไหร่ อืม มาฮัดดอก อ่ะ อีกอันหนึ่งเอ้ย อีกสองอันข้างบนใช่ไหม เปิดอันนี้ก่อนไหนดูซิว่าจะมีตัวทีวีอยู่ไหม อันนี้ครับ ทีวี ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม ขอทีวีได้ไหม อุ้ยไม่ได้จะขาย กดผิดกดผิด เกือบไหมครับ <laughs> ทีวี ออกก้าครับ อืม โอ้ ออกก้า กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ออกก้า ออกก้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทาโก้ติดไฟแล้วก็ติดทาโก้ด้วยนะ ทาโก้ติดทาโก้ จระเข้ไหม อืม น้องแมว น้องแมวตัวปกตินี่ยังไม่เคยได้นะ โอ้ แต่มันเพิ่มมันเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ จากตอนแรกหนึ่งร้อยยี่สิบตัว กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าตัวแล้ว ตอนแรกมันมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบตัวเอง แซมมี่เพิ่มมาเยอะอยู่นะ เปิดไปอันสุดท้ายบ้านเราได้อะไร อืม ปลาปักเป้าอยู่แล้วครับ <laughs> โอ้ เป็นไรกับปลาปักเป้าเนี่ย เงินสิบ trillion แล้วครับ ยังไม่ได้ rebirth เลย ใช้โอดินดินดินดุนนะของผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูบ้านอื่นกันบ้าง เริ่มจากบ้านนี้ก่อนเลย สแตนหนึ่งศูนย์สิบครับ มี secret ไหม อ่านี่มี secret อันหนึ่ง mythic อันหนึ่ง มาครับ เริ่มเปิดอันไหนก่อนดี ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ lucky taco อืม เปิดไปแล้วได้อะไร ได้ โอ้ เจ้าหมาอีกแล้ว mythic mythic นี่ผมต้องการตัวไหน อ่ะ นี่ครับ เป็นรถเหมือนรถสมองไหม มันคงไม่น่าใช่สมองใช่ไหม หน้าตาเหมือนสมองเลย ขอลดได้ไหม ลดสมอง brainrot จริงๆ ลดสมอง <laughs> อ่าได้นกมาครับไม่เป็นไร อันต่อมาแอดมิน ไม่ใช่แอดมินสิ lucky block ทาโก้ ได้ โอ้ โอ้ คิดว่า mythic อะไรเนี่ย เป็นทาโก้สามตัว โอ้ล็อตทาโก้ด้วย โอ้ ตัวนี้ไม่เคยได้ แต่ตัวนี้น่ารักมาก อ่ะ อันต่อมาแอดมินครับ อันนี้ lucky block แอดมิน อืม ปลาปักเป้า โอ้ ปลาปักเป้าอีกแล้ว อ่ะ ทาโก้ ทาโก้ ปึ๊บ ทาโก้ได้อะไร โอ้ หมา อ่ะ ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ครับ ไล่จากฝั่งนี้นะ เราจะไล่มาจาก Lucky Block Admin ก่อนครับ Lucky Block Admin ฟึบ ได้อะไร อืม โอ้ปลาปักเป้าทาโก้ทาโก้ ขอ mythic เอ้ยขอ secret หน่อย เจ้าหมาอีกแล้วโอ้ได้หมาบ่อยมากตัวเกินนี่น่าจะเป็นหมานะครับคุณผู้ชมอ่าต่อมา ฟึบได้เป็น ได้เป็นโอ้ฟุตบอลอ่ะเหลือสองอันละกดไปสองอันนี้ ฟึบอ่าไม้แล้วครับโอ้ได้มา secret ฟึบ ได้ โอ้ โอ้ได้ตัวดูโทรศัพท์มา โอ้ดีมาก ไหนดูซิระดับเท่าไหร่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้ได้ตัวอื่นสักทีที่ไม่ใช่เต่าโอ้เท่มากอันนี้เท่มากโอ้ได้ของดีไปแล้วครับอันหนึ่งแล้วตัวต่อไปครับแซมเอาแซมก่อนดีไหมหรือว่าเอาบัมโบก่อนเอาบัมโบก่อนแล้วกันครับบัมโบก่อนมี lucky block secret สีทองด้วยนะเป็นระดับโกครับนี่ครับทาโก้ติดไฟปึ๊บ ได้เป็นอืมโอ้หมาอีกแล้ว อืม โอ้ตัวเดิมโอ้ไม่เป็นไรครับน่าจะเอาไปเพิ่มสมุดได้อยู่อันนี้ อืม lucky block แอดมินอืมฟุตบอลอีกแล้วครับหนีไม่พ้นจริงๆมาสองอันนี้ ฟึบขอ secret Wi-Fi ได้ไหมโอ้ได้มาฟึบได้อะไรเต่าครับ <laughs> โอ้เต่าอีกแล้วมาดูบ้านหลังนี้บ้างอันนี้ก็เป็นโกเหมือนกันแต่ไม่ติดสถานะนะ อันเมื่อกี้ติดสถานะทาโก้ครับแต่อันนี้คือไม่มีสถานะมีแค่โกอย่างเดียวนะเปิดจากฝั่งไหนก่อนดีนะเดี๋ยวเปิดจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันครับโอ้ไม่ติด candy อันหนึ่งด้วยนะมาทาโก้ไปอันแรก อืมได้อะไรโอ้โหหมาอีกแล้วหมาไม่พักเลยอันต่อมา lucky block แอดมิน โอ้ ปลาปักเป้า <laughs> อืม candy candy เราได้เป็น candy ขอดีๆนะ ขอดีๆนะ candy เนี่ยอืมโอ้ฟุตบอลทาโก้ครับทาโก้วันนี้ติดสามสถานะเลยนะไม่สี่สี่เลยครับอันนี้ก็ติดสี่สถานะเลยนะ อืมแมวครับ <laughs> ทำเงินเท่าไหร่เนี่ยดูยังไงเนี่ยมองไม่เห็นเลยเอ่อทำเงินสิบเก้าล้านครับคุณผู้ชม โอ้โหสิบเก้าล้านต่อวิสี่สถานะนี่คือสู้เต่าได้เลยไหมโอ้โหสู้เต่าได้เลยครับเต่าติดสถานะทาโก้อันเดียวไม่ใช่ทาโก้สิมันเป็นเหมือนหมวกอะไรสักอย่างอ่ะอันนี้ หนึ่งจุดแปด ล้านต่อวิอันนี้เท่าไหร่ หนึ่งจุดเก้า ล้านครับต่อวินาทีเจ้าแมวตัวนี้ติดสี่สถานะฮะดีกว่า secret ไปแล้วอ่ะอันต่อมา lucky block ทาโก้ขอ secret สักตัว secret สักตัวจะมีความสุขมากอืมเจ้าแมวอีกแล้วครับ <laughs> มาฝั่งนี้ฝั่งสุดท้ายอ่ะเริ่มเปิดจากอันที่มันอันนี้ก่อนเลยแล้วกันอ่ะ Brainrot God เปิดไปขอตัวทีวีได้ไหมอันนี้เสือมะนาวครับโอ้ตัวกากสุดเลย <laughs> ทาโก้กาแล็กซี่ อืมทาโก้กาแล็กซี่ได้อะไรได้หมาอีกแล้วโอ้หมาเกลือมากอืมอีกอันหนึ่งสองอันนี้ อืมเปิดไปเลยสองอันเนี่ยอ่ะเปิดไปไม่ได้ secret หรอก อืมปลาปักเป้า เป็ดโอ้อ่ะอันสุดท้ายครับ secret lucky block ระดับโกอ่ะเปิดครับเปิด อืมเปิดไปได้อะไรได้ อุ้ยบ้านโอ้บ้านสามสิบเจ็ดล้านโอ้โห โอ้บ้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้อันนี้ของดีมากโอ้โห สามสิบห้าล้านเยอะกว่าตัวบนบ้านของเราไหมโอ้ตัวบนบ้านสิบเจ็ดล้านเองอันนี้หกแสนโอ้เยอะกว่ามากบ้านโอ้เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นโกด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่ะไปไปเก็บเก็บเก็บให้หมดอ่ะเดี๋ยวเราย้ายของมาบ้านนี้ก่อนนะขายตัวที่ไม่ได้ใช้ไปให้หมดออกกาออกกานี่ไม่น่าได้ใช้แล้วครับลอสทาราเล่ทาราล่าไปไปไปอืมแมงสาบแมงสาบผมเก็บไว้ดีไหมเนี่ยอ่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกสักตัวตัวนี้ขายทิ้งครับ แมงสาบหมาขายไปวัวตัวนี้โอ้ไม่ต้องการแล้วครับขายทิ้งเลยอืมลูกบอลลูกบอลนี้เอาไปให้หมดเลยไม่ได้ใช้สักตัวเดี๋ยวดูที่โต๊ะครับแป๊บนึงนะดูที่โต๊ะครับก่อนขายไปแล้วเพิ่งมาดูไม่ได้ใช้ครับอ่ะขายทิ้งไปเลยอืมเดี๋ยวย้ายตัวจำเป็นมานี่ครับตัวแรก พอสฮอสปอร์ตอือหือกระดูกมือถือแล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเต่านี่ทำเงินเยอะอยู่ไหมโอ้เต่าไม่เยอะเลยครับ <laughs> หนึ่งจุดแปด ล้านสู้บ้านไม่ได้บ้านสามสิบเจ็ดล้านต่อวินาทีโอ้โห ไปบ้านไปบ้าน
Ezok Sekolah.
บ้านแลบลิ้นถ้าเกิดมีลอสบ้านนี่คือแบบ <laughs> โอ้นั่งนั่งหาบ้านสามตัวนะนี่ตัวได้ตัวดีมาสองตัวเดี๋ยวบ้านขึ้นไปไว้ชั้นบนครับตัวปั๊มเงินของเราอันนี้ สองจุดห้า ล้านใช่ไหมแล้วตัวพอตฮอสปอร์ตนี่ทำเงินน้อยกว่านี้หรือเปล่า อ๋ออันนี้ทำเงินเยอะกว่าเอาบ้านขึ้นไปโหตัวบ้านนี่ปั๊มเงินดีมากอ่ะขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยชั้น วี ไอ พี นี่คือทั้งหมดครับที่เราเปิดมาส่วนตัวที่เหลือนี่คือขายทิ้งหมดเลยนะโอ้ไม่ต้องการสักตัวเลยอันนี้โอเคครับคุณผู้ชมก็เป็นกันกันบ้างครับกับอัปเดตรอบนี้ต้องบอกเลยว่า Lucky Block ที่คือแบบเยอะมากรอบก่อนนี่คือเยอะกว่านะอันนี้น้อยสุดเลยครับเหมือนว่าจะไม่ใช่อัปเดตใหญ่นะรอบนี้ครับเป็นน่าจะเป็นอัปเดตแค่ชิคาโกอย่างเดียวรอบนี้บ้านแซมมี่ก็ดูไม่ค่อยจะมีอะไรขนาดผมเปิดไว้ประมาณ สามสี่ เซิร์ฟนะโอ้โหคือของออกมาน้อยมากช้าง โอ จี ก็ไม่เคยจะได้แต่รอบนี้ครับคุ้มมากได้บ้านมาแล้วก็ถือว่ารอบนี้เราไม่ขาดกำไรครับ <laughs> คุ้มสุดๆถ้างั้นคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ